ความลับที่ถูกซ่อนไว้น้ำตาที่ไหลรินทุกการตัดสินใจอาจเปลี่ยนชีวิต คุณเคยสงสัยไหมว่าความเจ็บปวดที่คุณแบกรับอยู่มันมีความหมายแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า เตรียมตัวให้พร้อมเพราะการค้นหาความจริงครั้งนี้จะทำให้คุณตะลึงน้ำตาที่ไหลรินใต้เท้าคนรัก คือความลับที่พร้อมสั่นสะเทือนทั้งโลกหัวใจแตกสลายลูกโลกที่แสดงทวีเปชเซล ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ท้องฟ้ามืดมิดไม่มีแสงดาว เสียงฝนโปรยปรายอย่างเบาบาง สัมผัสเย็นของหยดน้ำที่ตกลงมา ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว เธอยืนอยู่กลางสวนดอกไม้ ที่บานสะพรั่งในฤดูฝน แต่ทุกอย่างดูมืดมนและหมองหม่น ดอกไม้ที่เคยงาม กลับมีใบเหลืองกรอบร่วงหล่น เหมือนชีวิตของเธอที่กำลังจะพังทลาย เขายืนอยู่ข้างหน้า ใบหน้าของเขาไม่สามารถอ่านได้ แววตาของเขาเย็นชา และริมฝีปากที่เคยพูดคำหวาน ตอนนี้กลับเงียบงัน เธอรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เหมือนมีบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ ที่ซ่อนอยู่ในสายตาของเขา มันทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เสียงหัวใจที่ดังขึ้นในหู เหมือนทุกการเต้นมันกระแทกกำแพงในใจ เธอพยายามมองหาแววตาที่คุ้นเคย แต่ตอนนี้มันกลับดูเหมือนคนแปลกหน้า น้ำตาเริ่มไหลรินออกมา มันไม่หยุด แต่เธอไม่สามารถห้ามตัวเองได้ ทุกหยดน้ำตาคือความเจ็บปวด ที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องพบเจอ เขาก้าวไปข้างหน้า แต่ทำไมเธอรู้สึกเหมือนเขากำลังห่างไกลออกไป มีบางอย่างที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ ทำไมถึงไม่สามารถสัมผัสเขาได้เหมือนเดิม คำพูดของเขากระทบเหมือนสายฟ้า เราไม่มีอะไรจะพูดกันอีกแล้ว เสียงของเขาแหบแห้ง เหมือนเสียงจากโลกอีกใบ ใจของเธอเหมือนถูกตีด้วยค้อน มันแตกสลาย เหมือนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมั่น หายไปในพริบตา เขาหันหลังให้เธอ เดินจากไปโดยไม่หันกลับมา แต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น กับน้ำตาที่ไหลริน ใต้เท้าคนรักที่เคยอบอุ่น ตอนนี้กลายเป็นความเย็นชา เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และเธอไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปอย่างไร โลกทั้งใบเหมือนจะพังทลาย ในขณะที่ความลับที่ซ่อนอยู่ ยังคงกดทับหัวใจเธอ และในช่วงเวลานั้นเอง เธอก็พบสิ่งที่ถูกซ่อนไว้และในช่วงเวลานั้นเอง เธอก็พบสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ มันเป็นจดหมายเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าของเขา จดหมายที่ดูเก่าและถูกเปิดอ่านหลายครั้ง มือของเธอสั่นเทาไม่หยิบมันขึ้นมา ภายในจดหมายมีข้อความที่ทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย ขอโทษที่ต้องจากไป ฉันพบใครบางคนที่ทำให้ฉันรู้สึกเติมเต็ม สิ่งที่เรามีไม่ได้หมายความว่าเป็นความรัก มันแค่ความคุ้นเคยที่จืดจางไปตามเวลา เสียงฝนยังคงตกลงมาอย่างหนัก เหมือนเป็นเสียงแห่งความเสียใจ ทุกคำในจดหมายทิ่มแทงหัวใจเธอ เหมือนเขากำลังบอกเธอว่า ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อ แค่เป็นแค่ความหลอกลวง เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ น้ำตายังคงไหลออกมา มันคือความเจ็บปวดที่ไม่สามารถอธิบาย แต่ภายในใจเธอกลับรู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่อาจมองข้าม เสียงก้าวเท้าของเขาในความมืดทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกนี้กำลังล่มสลาย เธอไม่สามารถบอกเขาว่าความรู้สึกของเธอเป็นอย่างไร ไม่สามารถหยุดเวลาหรือย้อนกลับไปได้ และเมื่อเธอหันหลังกลับไป เพื่อลืมความเจ็บปวดนี้ เธอเห็นเขาหันกลับมา ท่ามกลางแสงสว่างที่เริ่มเบาบาง เขาไม่ได้เดินจากไป แต่เขากำลังมองเธอ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสน เหมือนทุกอย่างที่เขาบอกว่าไม่ได้สำคัญ กลับเป็นสิ่งที่เขาต้องการเผชิญหน้ากับมัน ในตอนนี้เธอก็เริ่มรู้สึกว่า มันยังไม่จบ เรื่องราวของเขากับเธอ ยังคงอยู่ในเงามืด และจะไม่มีวันจบจนกว่า ทั้งสองจะหาคำตอบที่แท้จริงในใจ ว่าความรักคืออะไร และความลับที่ซ่อนอยู่ มันจะเปลี่ยนทุกอย่างหรือไม่ ทั้งโลกยังคงหมุนไป แต่ในใจของเธอ ทุกอย่างหยุดลง น้ำตาของเธอ คือความลับที่รอวันแตกออก และความลับนี้ จะสั่นสะเทือนทั้งโลก และความลับนี้ จะสั่นสะเทือนทั้งโลก ในตอนนั้นเอง เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง แต่ในหัวใจของเธอ เสียงหนึ่งดังขึ้น มันยังไม่จบ มันแค่เริ่มต้น เธอหันกลับไป เห็นเขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่พูดอะไร แค่ยืนมองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาก้าวเข้าใกล้เธอ มือของเขายื่นออกมา เหมือนจะขอโทษ หรืออาจจะต้องการคำอธิบายบางอย่าง แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมา เหมือนทุกคำพูดที่เคยเตรียมไว้ หายไปในอากาศ เธอรู้สึกว่าเธอกำลังจะสูญเสียทุกสิ่งที่เคยมี มือของเขายังคงยื่นออกมา เธอสามารถรู้สึกได้ถึงความสั่นไหวในมือของเขา เหมือนเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดไม่ต่างจากเธอ แต่การกระทำของเขาทำให้เธอลังเล เธอถามตัวเองว่า เราควรจะไปต่อไหม คำถามนี้หมุนวนในหัวใจของเธอ เหมือนจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง น้ำตาของเธอหยดลง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่เริ่มส่องผ่านเมฆฝน มันเป็นการร้องไห้ที่ไม่อาจหยุดได้ เหมือนทุกอย่างที่เธอรู้สึกมันเริ่มคลุมเงา กลายเป็นความลับที่เธอไม่สามารถปกปิดได้อีกต่อไป เขาเงียบไป แล้วทำเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น รอคำตอบจากเธอ รอให้เธอตัดสินใจ ว่าเธอจะเดินไปกับเขา หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างจบลงในค่ำคืนนี้ โลกใบนี้ยังคงหมุนต่อไป แต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในความมืด ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน แต่เธอก็รู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ในใจ มันจะไม่หายไปง่ายๆ มันยังคงรอเวลาที่จะเปิดเผย และเมื่อมันเปิดเผยออกมา จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกดึงไปในทิศทางที่ไม่รู้จัก เหมือนเธอถูกลากไปในสายลมแห่งความสับสน และในที่สุด เธอก็ยอมรับความจริงที่เธอไม่เคยอยากเชื่อ มือของเขาค่อยๆแตะที่ไหล่ของเธอ การสัมผัสนั้นอบอุ่น แต่ก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาพูดเสียงเบา ขอโทษ ฉันไม่เคยตั้งใจทำให้เธอเจ็บปวดขนาดนี้ เธอมองเขา แต่ความรู้สึกในใจกลับยิ่งตึงเครียดขึ้น คำขอโทษนั้นไม่สามารถลบล้างสิ่งที่เกิดขึ้นได้ น้ำตาของเธอไหลรินอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เพราะความเจ็บปวด มันยังเป็นการปล่อยให้บางสิ่งที่เธอซ่อนอยู่ในใจ หลุดออกมาทั้งหมด เขากลับหายไปในความมืด ทิ้งเธอไว้เพียงลำพังในสวนที่เงียบสงัด เสียงฝนที่ยังคงตกลงมาทำให้บรรยากาศรอบตัวดูหม่นหมอง เธอรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ในความว่างเปล่า แม้ว่าร่างกายของเขาจะหายไป แต่ความรู้สึกที่เขาทิ้งไว้ในหัวใจของเธอ ยังคงตามหลอกหลอน และในตอนนั้นเอง เธอก็เห็นบางสิ่งที่สะท้อนในน้ำฝน มันคือเงาของเธอเอง และมันทำให้เธอรู้ว่า เธอไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงนั้นได้ เธอตัดสินใจเดินไปข้างหน้า แม้จะมีความเจ็บปวดท่วมท้นหัวใจ แต่เธอรู้ว่า ถ้าไม่เดินต่อไป เธอก็จะยังคงติดอยู่ในกับดักของความทรงจำที่ลืมไม่ลง น้ำตาที่ไหลรินไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ และเธอก็รู้ว่า วันหนึ่งความลับที่เธอเผชิญจะต้องถูกเปิดเผย และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ในแบบที่เธอไม่อาจคาดเดาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจ คือชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป การเดินทางของเธอเริ่มต้นขึ้นจากความเจ็บปวดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทุกก้าวที่เธอเดิน เหมือนดึงเอาภาระหนักหน่วงออกจากหัวใจที่เคยหายใจได้อย่างสงบ แต่ไม่ว่าจะเดินไปไหน เธอยังคงรู้สึกถึงเงาของเขาตามติดอยู่ ไม่ใช่แค่ในความทรงจำ แต่ในทุกๆสิ่งที่เธอพบเจอ เสียงฝนที่ตกไม่หยุด ท้องฟ้าที่ยังคงมืดมิด ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาในสวน ทุกอย่างทำให้เธอไม่สามารถหลีกหนีจากอดีตได้ วันแล้ววันเล่า เธอยังคงอยู่ในเมืองที่เคยมีแต่ความรัก ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความหนาวเย็น และเธอรู้สึกว่าทุกๆวินาทีที่ผ่านไป เธอกำลังถูกดึงเข้าไปในความมืดที่ไม่มีทางออก เธอตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เดินไปข้างหน้าเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ หวังว่าการเดินทางนี้จะนำพาเธอไปยังที่ที่เธอสามารถพบเจอกับความสงบอีกครั้ง เธอไปถึงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเธอไม่เคยคาดคิดว่าจะมาถึง เป็นเมืองที่เงียบสงัด ไม่มีผู้คนมากมาย แต่ในเมืองนี้ กลับมีสิ่งที่เธอไม่เคยเจอ บ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางสวนดอกไม้ ท่ามกลางความเงียบสงัด เธอเดินเข้าไปใกล้ และพบกับประตูไม้เก่าๆ ที่ไม่ได้ถูกเปิดมานาน เสียงของประตูดังแกรกเมื่อเธอผลักมันเข้าไป ข้างในเป็นห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่น และมีภาพวาดเก่าๆแขวนอยู่บนผนัง ทุกภาพเป็นภาพของผู้คนที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่รู้สึกคุ้นเคยกับบางอย่างในตัวพวกเขา ในมุมห้องมีกรอบรูปใบหนึ่ง ซึ่งมีภาพของเธอและเขา เหมือนจะเป็นภาพที่ถูกวาดในช่วงเวลาที่พวกเขายังรักกัน แต่ในภาพนั้น เธอเห็นใบหน้าของเขาไม่เหมือนเดิม มันเป็นใบหน้าที่ห่างไกลจากความอบอุ่นที่เคยสัมผัส เธอนั่งลงข้างกรอบรูป และตระหนักว่าความลับที่เธอค้นหา อาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ในเวลาอันสั้น แต่บางที เธออาจจะต้องทำความเข้าใจว่า การเดินทางครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการค้นหาตัวเอง และปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่เธอเคยสร้างขึ้น ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย แสงแรกของเช้ากำลังทอแสงลงมา เธอหายใจลึก แล้วตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเริ่มต้นใหม่ ทิ้งความเจ็บปวดทั้งหมดไว้ข้างหลัง แต่บางสิ่งในใจของเธอกลับยังคงอยู่ และเธอรู้ว่า แม้ความลับที่เคยซ่อนอยู่จะถูกเปิดเผยแล้ว มันยังคงมีบางอย่างที่เธอจะต้องทำ เพื่อหาคำตอบให้กับตัวเอง และเพื่อยอมรับความจริงทั้งหมดที่เคยถูกเก็บซ่อนไว้ และในตอนนั้น เธอพบคำตอบบางอย่าง ที่ทำให้เธอเข้าใจว่า บางครั้งความเจ็บปวดคือสิ่งที่เราต้องผ่าน เพื่อเติบโตและเรียนรู้ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหน ความจริงจะค่อยๆเปิดเผยตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไป ความลับที่เคยซ่อนอยู่ จะไม่สามารถสั่นสะเทือนโลกได้อีกต่อไป โลกจะหมุนไป เหมือนเดิม แต่เธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจะเป็นคนใหม่ ที่ไม่เคยยอมให้ความเจ็บปวดครอบงำ และเธอจะเดินต่อไป จนกว่าจะหาคำตอบที่แท้จริงในชีวิตของเธอ จนกว่าจะหาคำตอบที่แท้จริงในชีวิตของเธอ เธอยังคงเดินไปข้างหน้า เหมือนกับการเดินบนเส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะพาไปที่ไหน แต่ทุกก้าวที่เธอทำ เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เริ่มหลุดลอยไปจากหัวใจ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดที่เธอเคยรู้สึก แต่เป็นการปลดปล่อยบางสิ่งที่เธอเก็บซ่อนไว้ในใจมานาน เธอก้าวเดินไปเรื่อยๆ จนถึงริมแม่น้ำที่ใสสะอาด น้ำที่ไหลอย่างเงียบสงบ แต่กลับสะท้อนแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ท้องฟ้าสีครามเริ่มเผยให้เห็นความงดงามอีกครั้ง เขานั่งลงข้างริมฝั่งน้ำ มองดูกระแสน้ำที่ไหลไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เหมือนกับการปล่อยให้ทุกสิ่งผ่านไป และเธอรู้ว่า ทุกความเจ็บปวดที่เธอเคยพบเจอ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ การเติบโต และการยอมรับตัวเองในที่สุด สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้า ทำให้เธอรู้สึกสงบ เหมือนกับการได้รับการปลอบประโลมจากธรรมชาติ เธอเริ่มรู้ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุผล และเธอได้เรียนรู้จากมันอย่างลึกซึ้ง เสียงนกร้องดังขึ้นในต้นไม้ เป็นเสียงที่อ่อนหวานและไพเราะ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่ เหมือนโลกทั้งใบกำลังจะให้โอกาสเธออีกครั้ง เธอไม่ต้องเก็บความเจ็บปวดไว้กับตัวอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไป มันคือทางเลือกที่ดีที่สุด เธอเงยหน้าขึ้นมองไปยังท้องฟ้า และในขณะนั้นเอง เธอเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจ มันคือดวงดาวดวงหนึ่งที่ยังคงทอแสงอยู่บนท้องฟ้า แม้ท้องฟ้าจะยังคงมืดอยู่ เธอรู้สึกว่าดวงดาวนั้นเปรียบเสมือนความหวัง เหมือนกับการที่เธอได้พบกับแสงสว่างหลังจากความมืดมิด มันเหมือนกับคำพูดที่เธอเคยได้ยินว่า ทุกการสิ้นสุดมีการเริ่มต้นใหม่ เธอเข้าใจแล้วว่า แม้ในความเจ็บปวดที่เธอเคยทนทาน มันจะเป็นแรงผลักดันให้เธอเข้มแข็งขึ้นในอนาคต เธอลุกขึ้นยืน ทิ้งความเศร้าไว้เบื้องหลัง หันไปมองเส้นทางข้างหน้า และก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมกับการเปิดรับทุกโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เพราะเธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความรักความเจ็บปวด ทุกสิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น และเมื่อมองไปข้างหน้า เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถยืนหยัดด้วยตัวเอง และเธอพร้อมที่จะก้าวไปในอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า ชีวิตของเธอไม่ใช่เรื่องของความลับอีกต่อไป แต่มันคือการเปิดเผยความจริงที่เธอได้ค้นพบ และในที่สุด เธอก็ได้พบกับความสงบที่แท้จริง จากการปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามทางของมัน และตอนนี้เธอได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง การปล่อยไปคือการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดการปล่อยไปคือการเริ่มต้นใหม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เธอยังคงเดินต่อไป แม้ว่าผ่านไปไม่กี่ก้าว แต่ในแต่ละก้าวนั้น เธอกลับรู้สึกเหมือนโลกกำลังเปิดกว้างขึ้น เส้นทางที่เคยดูมืดมิดและลึกลับ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยแสงที่อบอุ่นและหวัง ทุกๆก้าวที่เธอเดิน เธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดที่เคยทำให้เธอหดหู่ แต่เป็นการเติบโตที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง และการยอมรับในสิ่งที่เคยเกิดขึ้น เธอไม่ต้องการย้อนกลับไป ไม่ต้องการมองหาความผิดพลาดในอดีต เพราะเธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันมีบทเรียนที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากการหลีกเลี่ยง ความเจ็บปวดทำให้เธอเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิต และความรักทำให้เธอเห็นว่าความจริงไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็น แต่เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ เธอเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆในชีวิต เหมือนกับโลกนี้ที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เธอไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเธอรู้ว่าเธอสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต และเธอก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร เธอมีความเข้มแข็งในตัวเอง ตอนนี้เธอยืนอยู่กลางแสงเช้าที่ทอแสงจากขอบฟ้า ดวงอาทิตย์เริ่มโผล่ขึ้นจากขอบฟ้า ท้องฟ้ากลับมาสดใสและเต็มไปด้วยสีทอง เธอมองไปข้างหน้า และรู้สึกเหมือนมีพลังใหม่ที่เข้ามาในชีวิต เธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่เธอก็พร้อมที่จะไป ไม่ต้องรู้ว่าชีวิตจะพาเธอไปที่ใด แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทาย และเดินไปข้างหน้าในเส้นทางที่เธอเลือก ชีวิตของเธอไม่ใช่แค่การรอคอยสิ่งที่ดีที่สุด แต่เป็นการลงมือทำเพื่อสร้างสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นเอง ทุกก้าวที่เธอทำ ไม่ใช่แค่การเดินทางเพื่อหาความหมายในชีวิต แต่มันคือการเติมเต็มตัวเอง และเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ในที่สุดเธอเข้าใจแล้วว่า การยอมรับความจริง การปล่อยให้สิ่งที่ไม่ดีผ่านไป คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่เคยเกาะกุมหัวใจ และมันทำให้เธอค้นพบความสุขที่แท้จริง ที่มาจากการรักตัวเอง และจากการเดินทางในเส้นทางที่เธอเลือก ตอนนี้เธอไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับอนาคต เพราะเธอรู้ว่าเธอมีพลังที่จะสร้างมันขึ้นมาเอง โลกอาจจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอมีความเชื่อในตัวเอง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะยังคงยืนหยัดและเดินไปข้างหน้า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเธอก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะในทุกการเริ่มต้นใหม่ จะมีการเติบโตที่เธอไม่เคยคาดคิด และในที่สุด เธอก็จะได้พบกับความสงบ และความหมายที่แท้จริงของชีวิต ในที่สุดเธอก็เริ่มรู้สึกถึงความสงบในหัวใจของตัวเอง ทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งความเจ็บปวดและความสูญเสีย กลายเป็นบทเรียนที่เธอใช้ในการเดินทางของชีวิต เธอยืนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท้องฟ้าเริ่มสว่างไสวด้วยแสงแดดอ่อนๆ ลมพัดผ่านใบไม้ทำให้รู้สึกสดชื่น และเสียงนกร้องในต้นไม้เหมือนจะเป็นเพลงแห่งความหวัง เธอมองไปยังเส้นขอบฟ้า และรู้ว่าชีวิตของเธอไม่ได้จบลงที่ความเจ็บปวด มันเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เธอไม่ต้องการคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ เพราะเธอรู้ว่าบางคำถามไม่มีคำตอบที่สมบูรณ์ สิ่งที่เธอต้องทำคือการยอมรับ และเดินทางไปตามเส้นทางที่เธอเลือก ด้วยความเงียบสงบที่อยู่ภายใน เธอรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องหาความสมบูรณ์แบบ เพียงแค่เดินไปข้างหน้า และใช้ชีวิตให้เต็มที่ในทุกๆวัน ทุกก้าวที่เธอก้าวไป ไม่ใช่แค่การเดินทางของร่างกาย แต่เป็นการเดินทางของจิตใจ และการยอมรับทุกสิ่งที่มันมีให้ ตอนนี้เธอพร้อมที่จะพบกับอนาคต ไม่ใช่แค่ด้วยความหวัง แต่ด้วยความมั่นใจในตัวเอง ว่าไม่ว่าโลกจะหมุนไปอย่างไร เธอจะยืนหยัดในเส้นทางของตัวเอง และสร้างชีวิตใหม่ที่มีความหมาย เธอยิ้มให้กับแสงแดดที่กำลังส่องสว่าง รู้สึกขอบคุณสำหรับทุกการเดินทาง ที่ทำให้เธอได้ค้นพบตัวเอง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่มาจากภายใน ชีวิตของเธอยังคงดำเนินต่อไป และเธอก็รู้ว่า ทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน มันก็จะนำพาเธอไปสู่ที่ที่เธอจะพบกับความสุขที่แท้จริง และในตอนนี้ เธอได้ค้นพบแล้วว่า ความสุขไม่ได้มาจากการมีทุกสิ่ง แต่จากการยอมรับตัวเอง และการเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และความเชื่อมั่นในอนาคตที่กำลังจะมา เรื่องราวของเธอจบลงในวันนี้ แต่การเดินทางของเธอ จะยังคงดำเนินต่อไป ในบทใหม่ที่เธอได้เขียนขึ้นด้วยมือของตัวเอง และเธอก็รู้ว่า ในที่สุด เธอจะพบความสุขในสิ่งที่เธอเลือกเอง